สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูนะครับบอร์ดรุ่น8มอสเฟตนะครับทดสอบกับหม้อแปลงที่ผมพันขึ้นมานะครับ สเปคก็ให้ประมาณ 1,500 วัตต์นะครับ ทดสอบ คิดไว้นะครับเปิดกับพัดลม ทีวีตู้เย็นนะครับ3อย่างนะครับแล้วก็พวกหลอดไฟนะครับ สเปค 24 โวลต์นะครับ มาดูคลื่นสัญญาณนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 24 โวลต์นะครับ ทดสอบไปเฉยบอร์ดเป็นบอร์ด 48 โวลต์ ตอนนี้จะทดสอบกับหม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าวขนาด600 กว่าวัตต์นะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับ เราจะมาเช็คด้วยว่า หม้อแปลงเราจะไหวไหมนะครับ โช้คก็เป็นตัวแกนเดียวนะครับ ก็กำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์ที่กินไปนะครับกำลังวัตต์ที่หม้อหุงข้าวดึงไปนะครับ623 วัตต์นะครับ มาดูกระแสนะครับ กระแสที่ดึงแบตเตอรี่นะครับประมาณ27 แอมป์นะครับ27 แอมป์นะครับ โวลต์นะครับ โวลต์แบตเตอรี่นะครับ โวลต์แบตเตอรี่นะครับ ตกเหลือประมาณ25 แอมป์นะเอ้ย25 โวลต์นะครับ กระแสกินไป27 แอมป์นะครับ ก็จะลองรันยาวๆดูนะครับว่าหม้อเราจะไหวไหม เพราะว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ผมพันเองนะครับแล้วก็คำนวณเองนะครับ คำนวณเองแล้วก็พันเองว่ามันจะไหวไหมกับที่เราจะใช้หุงข้าวนะครับ ดึง600 วัตต์ ต่อเนื่องนะครับ หม้อแปลงขดลวดก็ยังไม่มีอุณหภูมินะครับ ก็เป็นนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าผ่านแล้วผมจะ พันเทป ฉนวน หุ้มไปอีกนะครับ อันนี้ทดสอบไปเฉย บอร์ดเราก็ยังไม่มีอุณหภูมินะครับ ก็ยังอุณหภูมิปกติอยู่ หม้อแปลงก็อุณหภูมิปกตินะครับ ก็แสดงว่าชุดนี้สามารถ ใช้กับหม้อหุงข้าว ตู้เย็น ทีวีพัดลมได้นะครับ ทีนี้จะลองโหลด1,000 วัตต์นะครับ จะเพิ่ม กาต้มน้ำอีก600 วัตต์นะครับก็จะน่าจะเป็น 1,200 วัตต์ครับ สิบโหลดกาต้มน้ำ เครื่องเราตัดนะครับ มาดูกระแสโหลดนะครับ สักพักเครื่องก็จะออนกลับมานะครับ แสดงว่าหม้อแปลงเราไหวนะครับโวลต์ไม่ตกนะครับ ทีนี้จะต้องเปิดปรับโหลดนะครับ ปรับโหลดตัวนี้นะครับ ไม่มั่นใจว่าหมุนทวนเข็มหรือหมุนตามเข็มนะครับ เราลองหมุนตามเข็มสัก 1 2 3 4 5 หมุนตามเข็ม 5 รอบดูนะครับ หมุนตามเข็ม 5 รอบนะครับ กระแสโหลดเราดึงได้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิด โวลต์เอาพุตออก 220 นะครับ ไม่ตกนะครับ แล้วก็ ไอ้บอร์ดกระพริบเมื่อกี้นะครับ กระพริบ 1 2 1 2 1 2 2 3 รอบนะครับ แล้วก็กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่า โหลดเรานะครับ โหลดเราเกินนะครับ เราต้องปรับตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ปรับตามเข็มนะครับ มองเห็นไหมครับ รุ่นนี้ปรับตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็ม เมื่อกี้ผมปรับไป 5 รอบนะครับ จะลองลดลงมาอีก 1 รอบ 2 รอบนะครับ 3 รอบนะครับ แล้วจะลองเปิดปิดใหม่นะครับ เปิดปิดกาต้มน้ำใหม่นะครับ เดี๋ยวจะวัดกระแสให้ดูด้วยนะครับ กระแส DC นะครับ ตอนนี้ดึงไป 28 แอมป์นะครับ ที่ 600 วัตต์นะครับ ดึงไปที่ 67 แอมป์นะครับ ที่ 1,200 วัตต์นะครับ มาดูโวลต์แบตเตอรี่เรานะครับ ตัวนี้สเปคผมให้ประมาณ 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์ โหลด 1,200 วัตต์นะครับ หม้อแปลงมีอุณหภูมินะครับ ร้อนนะครับจับร้อนเลยนะครับ แล้วบอร์ดวงจรเรานะครับก็ค่อนข้างมีอุณหภูมิแล้วนะครับ ก็แสดงว่าสเปคบอร์ดนะครับโรงงานบอกว่า 2,000 วัตต์นะครับผมเอามาทำแค่ 1,500 วัตต์นะครับ กับหม้อแปลงนะครับ ก็ การปรับแต่งก็น่าจะมีแค่นี้นะครับมาดูอีกอย่างนะครับ มาดูการปรับแต่ง อะไรมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลยนะครับ การปรับแต่งนะครับตัวนี้จะเป็น โวลต์ต่ำตัดนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มนะครับถ้าเราจะเพิ่มให้มันต่ำตัดสูงไปอีกนะครับเราก็หมุนตามเข็มนะครับ ถ้าจะลดนะครับก็หมุนทวนเข็มนะครับหมุนซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สูงตัดนะครับจริงๆผมไม่ใช้นะครับสูงตัดผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ เพราะถ้าเราใช้ลิเธียมนะครับ มันจะมีปัญหานะครับ BMS ตัด สูงตัดมันก็จะตัดไปด้วยนะครับ
มีเสียบบ่นี่
ดูนะ
ไปบ่ติดเสาเสียบมันเนาะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นโหลดเกินนะครับ โหลดเกิน ถ้าเหมือนเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเราต้องเช็คก่อนนะครับเช็คโวลต์ก่อนถ้าโวลต์เรามาปกตินะครับโวลต์หม้อแปลงเรามาปกตินะครับ โวลต์220เราปกติ โวลต์แบตเตอรี่เราปกตินะครับ ไม่ต่ำกว่าเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้23โวลต์นะครับถ้าต่ำกว่านี้ถึงเราจะปรับโหลดเกินก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ในกรณีนี้ก็คือโวลต์ผมก็ยังอยู่ประมาณ20 22 23โวลต์นะครับ โวลต์ output ก็ออก220นะครับ มันถือว่าปกตินะครับเราก็เลยต้องปรับโหลดเพิ่ม หมุนตามเข็มนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเมื่อกี้ปรับไป 4-5 รอบนะครับก็พอแล้ว ตัวนี้จะเป็นโวลต์220นะครับ ตัวนี้เป็นปรับโวลต์210ปรับโวลต์ output นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มนะครับมาดู ถ้าเราจะเพิ่มนะครับเพิ่มโวลต์เป็น220เพิ่มไปอีก เห็นไหมนะครับผมหมุนตามเข็มนะครับ โวลต์ก็จะเพิ่มนะครับหมุนนิดเดียวนะครับ หมุนทวนเข็มโวลต์ก็จะลดนะครับ ปรับนิดเดียวปรับแบบละเอียดนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับ 0641894527 นะครับ 0641894527 ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ